จ้ะพี่น้องจ้า ให้หน้าให้ตาไปใส่บ่หยังได้ไปรออัน เบิ่งอันคอนเสิร์ตไทยเฟสติวัลพี่น้อง <laughs> งานไทย เข้าป่าคือเก่าพี่น้อง ไปหาเห็ดกัน อดบ่ได้ฝนตก ฮ้องกะเซาหลังบ้านค่ะ เบิ่งทรงเห็ดสิเกิด อันเริ่มเกิดเห็นพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตก โอเคพี่น้อง ไปกันจ้าพี่น้อง เห็ดน้ำหมากตัวนี้ แกงแซ่บๆ เลยนี่ เอ้ย ดอกหนึ่ง เห็ดอะไรข่อยมัก ข่อยสิเก็บไปให้หมู่ ตัวนี้มันเอาแล้ว สองดอก ไปไปอีกพี่น้อง หนอนจากขามันได้แต่ดอก สิตัดขาไปบ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าเฮาสิได้รู้ว่ามันมีหนอนบ่มีหนอนจั่งบ่หนักพี่น้อง โอ้ย ขาค่ะ ได้สามดอก ดอกได้นะคะ ดอก ฝนตกเฮาก็เซาว่างั้นจ้ะ อันนี้ได้ ล้างง่ายเห็ดน้ำหมากอันนี้ เห็ดนาแล หน่อยเอาปอดเป็นตาแสบเห็นดอกอันนี้ทาง จักรยานข่อยจอดพอดี เห็ดข่อยเหี่ยว <laughs> อยู่หนทาง เพราะว่าสิมาเอากระต่า หงายปางงางพี่น้อง โอ้ย เอ้ย จักรยานขาตั้งพอดี <laughs> มักคักก็คือเห็ดน้ำหมาก สีนี่นะพี่น้อง กินได้ทุกสี แต่ว่าอันสีเหลืองเขาบ่กินแล้วนะพี่น้อง มันหืน <laughs> กินได้แต่อันสีนี่ หมายถึงสีชมพูอ่อนๆ จังซี้พี่น้อง กินได้แซ่บ เอาเห็ดให้เขาเจ้าอัน ฝรั่งพี่น้อง เอาเห็ดให้เพิ่น เห็ดอัน เห็ดเหลืองถุงบางหนึ่งหั่น <laughs> อันใดที่มีความสุขเฮ็ดได้ก็เฮ็ดพี่น้องจ้า เอาให้เขาเจ้าจูงหมามา อันย่างเหยียบเบิด อันบ่เห็นพากันเห็นเห็ด ไปพี่น้อง ข่อยก็ไปต่อพี่น้อง ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ได้ที่แบ่งปันก็แบ่งพี่น้องจ้า อันนี้บ่แม่นเห็ดกินเด้พี่น้อง ก็บ่แม่นเห็ดปวกพร้อม บ่แม่นเห็ดน้ำหมาก จับได้บ่มีหยัง เดี๋ยวไปล้างมือนี่ อย่าไปเก็บเด้อ เห็ดพิษ บานแตก <coughs> ก็กินได้อยู่ แซ่บพี่น้อง หมู่ส่งข้อความมาว่าเก็บเห็ดน้ำหมากให้แหน่เด้อว่าซั่น มันก็สิได้แต่ดอก มันเขาเจ้าสิไปป่นวะ ป่นใส่ปลาทูแซ่บพี่น้อง เขาเจ้าสิไปจี่ขั่วดีๆ ก็บ่ค่ำก่อน เขาเจ้าอยู่ในเมือง สิอึดว่าแต่ออกป่า นี่แหละมันแซ่บสีนี่ เอาเป็นดอกบานพี่น้อง ไปให้หมู่ ตัดบ่สนัด ได้อยู่ดอกนะ ได้อยู่ ไปให้เขาเจ้าอบเอา ย่างเอา ข้อยสิบ่ได้เอาเสื่อกับหมอนมาเก็บบ่ ปาด เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ เกือบโลหนึ่งพุ้นเด้นี่ โอ้ย ปาด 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 พี่น้องจ๋า โอ้ย ออนซอนเนาะ เบิ่ง โอ้ย โอ้โห ปาด พี่น้องพุ้นน่ะ ป่าเห็ด ว่าแฮงเด้อก็ได้ เฮ้ย โอ้ย เก็บจนเจ็บแอวพุ้นละ เบิ่งทรงพุ้นน่ะ โอ้ย เก็บบานทีนี่ โอ้ย ดงเห็ด มาสิถ่ายรูปเอากันเด้อพี่น้องเด้อ ถอยก่อน ถอยก่อน ถ่ายรูปเอาก่อน เก็บให้ผู้เจ้าเบิ่ง แต่ว่าข้อย ซุมนี้ก็ปล่อยให้มันนั่นไปตามธรรมชาติ พี่น้อง ตัดขาบ่ บ่ต้องตัดดอกจ้ะพี่น้อง มันบ่ม่วน เก็บเอาที่เก็บได้ เก็บง่ายพร้อมนะ เจ้า ซุมใดที่มันอันนี้ก็ปล่อยมันธรรมชาติ เก็บกองกองไว้ น้อยๆ จั่งสิมาเล็มอีก แล้วก็บีบๆ ปล่อยมันเป็นเชื้อต่อไป นี่บ่เอา เอาแล้ว คันเวียนหัวทักคอมเมนต์ในอันนี้โลดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเกรงใจ บางทีมันอันหลงเด้ พยายาม เฮาก็บ่แม่นมืออาชีพ หลายค่ะ กระเดือกกระดอ ผู้เพิ่นกินเห็ดคือบ่ไปเกิด ผู้บ่ อัน เอาถิ่มก็มีนะ เพราะว่าข้อยบ่ว่างมาเก็บ ก็สิเอาแต่ดอกเหลืองๆ อันนี้มันซุ่มจั่งซี้ก็สิบ่เอา มันเน่า บ่อึด บ่เอาก็ของบ่กินเห็ด บ่แม่นว่าบ่กิน กินนิดหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ได้กินเป็นชีวิตจิตใจ ถ่ายดีๆ จ้ะ มาพี่น้อง บาดบ่เว้าบาด เก็บม่วน เก็บกองไว้จ้ะ จั่งสิมาตัดขา เพราะว่าเก็บให้ผู้เจ้าเบิ่งนั่นเด้ แต่สิเก็บทีละดอก ตัดทีละดอก บ่ได้คลิปจ้ะเพื่อนๆ เก็บกองไว้ บ่เป็นหยัง ข้อยเก็บไว้อยู่ดอก เฮ็ดไว้พร้อม แม่พุ้นน่ะ เหลืองเออเฮออยู่ นี่ เจ้าว่าบ่ คันไปพ้ออีกกลุ่มหนึ่ง คันไปพ้ออีกหลายๆ ก็สิบ่ได้ตัดขา ก็สิได้เอาเมือเฮ็ดอยู่บ้านพี่น้อง เพราะว่ามันเสียเวลาอีหลี เห็ดอันนี้เก็บเทื่อละดอก เฮ็ดได้เทื่อละดอกเนาะ ผู้ใดเพิ่นบ่เคยเก็บเห็ดน่ะ ก็เลยเว้าให้ฟัง ต้องตัดทีละดอก เก็บขึ้นมาทีละดอกเด้อพี่น้อง เพราะดอกมันน้อยพร้อมเนาะ บ่แม่นดอกอันใหญ่ คันมันหลาย ถ้ามันน้อยๆ เราก็ตัดทีละดอกทีละหยังได้อยู่ อันนี้มันหลาย <laughs> สิไปอีกป่าอยู่จ้ะ พี่น้อง ไปเก็บกองไว้ ก็สิตัดขาไง เอาเข้าตะกร้าโลด ย่านมันอัน มีแต่อัน อิหยังก็พุ้น <laughs> เก็บของบ่ทันระเบิดเด้ เทคนิคไผเทคนิคมันพี่น้อง อย่าดราม่า มันธรรมชาติ มันนอน อุ้ย พุ้นทางพุ้นก็มีอีกอยู่ โอ้ย พุ้น ไปหาหมู ตั้งพุ้นก็เก็บไว้ กระจายไว้ บ่แม่นหยัง สิตัดขาบัดพี่น้อง ตั้งก็จั่งสิไปเก็บอีก เป็นทรายพี่น้องจ๋า แต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ดอกปุดๆ อิดปิดน้อยๆ ฝนมันตกมันเกิดจากภาคโลด อันนี้พันธุ์น้อย แต่ว่าก็กินได้แซ่บคือกัน คนบ่ขี้คร้าน แต่ว่าหั้นเสือกพ้อแต่เห็ดแต่บาดนี่ คือคนบ่ค่อยกินเห็ด ออนซอนบ่ฮู้เจ้าว่า แต่ว่ามันนั่น ดอกมันน้อย น้อยก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในอัน งานใหม่เอาใส่ เพลินดีเด้ เห็ดมันหลาย เฮาก็เก็บ เก็บเอา มันเพลินดีเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าเว้าแน่ว่าซั่น อย่าเก็บหลาย โอ้ แต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยอยากเว้าปานใด เพราะว่าบ่ได้บรรยากาศ จุ่มหนึ่งได้เกือบครึ่งโล เฮ็ดเอง บ่เฮ็ดหยังล่ะ แต่สิบ่หลาย แต่ว่าบ่กินพี่น้อง แต่บ่ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ถังมาพี่น้องเหม็นๆ ถ่ายเบิ่งซื่อๆ <laughs> ฮอยข้อยปิดไว้พี่น้อง <laughs> ฮอยเจ้าของนี่ล่ะปิดไว้ หยุมสุดท้ายเด้อพี่น้องจ้า เมื่อยแฮง บ่ได้กินข้าวเที่ยง กินแต่ข้าวเช้า อยู่ในป่านี่ได้เบิดมื้อข้อยนะ เว้าซื่อซะ รถไฟ ไปทางรถไฟ บ่หลงทางดอกพี่น้อง ก็บ่หลง เพราะป่าบ่ได้เข้าป่าลึก ป่าอยู่อุดมสมบูรณ์ มันติดทะเล หยุมสุดท้าย ว้าย มาสิหยุมสุดท้ายพุ้นแน่ กากซากอยู่บาดนี้ <laughs> ก็บ่ได้ขี้ตั๋วผู้เจ้าเด้อ ก็บ่ได้ตั้งใจข้อยย่างมาหั่นพี่น้อง โอ้ย เอ้า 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 เหยียบ เรื่องอยู่เนาะ นี่พุ้นน่ะ สงสัยเกิด พุ้นน่ะ พุ้นพี่น้อง ดอกพอดีกิน เอ้า สิเก็บ พี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บแล้วก็ตัดคลิปไปพี่น้องจ้า เพราะว่าคลิปมันยาว แล้วอีกนาทีหนึ่งก็ตัดคลิปพี่น้อง คลิปมันยาว ม่วน โอ้ย กำลังเกิดก็มี โอ้ โอ้ อึดตัวนี้ ฝนตกดี ดีแล้วก็ฮ้อน เอา ปกไว้ เก็บเห็ดอันนี้ต้องใจเย็น คันซั้นหักเบิด ที่ข้อยเว้าฟัง ดอกพอดีงามเลยนี่ โอ้ย พี่น้องเหลืองอื้อหืออยู่แม่พี่ พี่ พู้นน่ะ เห็นบ่ ว้าย หยุมๆ ไว้ก่อน เอามาเก็บ ตัดขาเอา ซุมบ่ตัดขาก็มีพี่น้อง เขาบ่ได้ อันผู้เจ้าคลิปมันยาว นี่ มันก็โหลด กระต่าข่อย รถอยู่จอดอยู่อันข้างถนน 3 โมงกว่าออกมาประมาณนั้น 4 โมง อยู่ได้เบิดมื้อ พี่น้อง เขาบ่เก็บให้ผู้เจ้าเบิ่งเบิดเด้ ข้อยสิตัดคลิปมันยาว ข้อยสิเก็บอันนี้ ตัดขา พี่น้อง หลายอยู่ในตะกร้าพร้อมพี่น้องจ้า ขอลาอัน ไอ้จุ่มนี่จุ่มสุดท้ายพี่น้องจ้า มื้ออื่นมาจังว่า คันแม่นมื้ออื่นสิบ่ได้เก็บเห็ด เพราะว่าสิไปงานวันเกิดหมู่พี่น้อง อาจสิเป็นวันอังคารวันพุธไปจั่งซี้เด้อพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน โชคดีสู่คนจ้า ไผมารับชมขอให้มีโชค สวัสดีจ้าเพื่อนๆ